สวัสดีครับ ทักทาย ทุกๆคน นะครับผมสวัสดี ทุกๆคนนะครับ ทางช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนลนะครับทุกคนเด้อนะครับผม สบายดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับเนาะทั้งในประเทศและต่างประเทศ มื้อนี้ก็ กำลังจะออกกะครับทุกคนเนาะทำงานกลางคืนครับ ทำงานกลางคืนตลอดระยะเวลาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนมาฮอดตอนนี้เนาะครับ กำลังจะออกกะนะครับทุกคน สวัสดีพี่น้องเฮาวันที่28นะครับมื้อนี้เนาะวันที่28เดือนตุลาคม หมุนเวียนเปลี่ยนไปครับพี่น้อง กะกำลังสิเบิดเดือนอีกแล้วเนาะครับเนาะเดือนตุลา ผ่านไปก็สิเป็นเดือนพฤศจิกาธันวาเนาะครับทุกคนอีกหน่อยก็ว่าลอยกระทงแล้วเนาะครับ ก็ มนุษย์เงินเดือน นะครับหมุนเวียนเปลี่ยนไป ตามกาลเวลา ทำงาน เพื่อจะได้เงินมาใส่ใจในครอบครัวเนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ อานนท์น้ำโขงก็สิมา เว้าจาภาษาชาวบ้าน มาเว้าจาเรื่องการกระทำ เนาะครับมื้อนี้เฮาสิยกตัวอย่าง เรื่องการกระทำครับทุกคน การกระทำของคนเฮานี่ คล้ายๆกันครับทุกคน คล้ายๆกันบ่ว่าสิเป็นการกระทำอะไรก็แล้วแต่คล้ายๆกันครับผมจุดมุ่งหมายก็คือ ทำมาหาเลี้ยงชีพ เนาะครับ ทำมาหาเลี้ยงชีพก็หมายความว่า จุดหมายก็คือเงินนั่นเอง เนาะครับ แต่ละคนก็จะ มีอาชีพแตกต่างกันไป เนาะครับ แต่ว่าจุดศูนย์รวมก็คือเงิน นะครับบางคนก็ ค้าขายออนไลน์บางคนก็เฮ็ดธุรกิจส่วนตัวบางคนก็ทำ มนุษย์เงินเดือนเหมือนอนุนมังคงนี่แหละเนาะครับ มนุษย์เงินเดือน แต่ นะครับการกระทำจำเป็นต้องมีผล นะครับ จำเป็นต้องมีผลบ่ว่าจะเป็นการทำงาน ผลก็คือเงินเดือน ผลก็คือเงินที่จะเข้ามา ในชีวิตเฮา ในแต่ละเดือนนะครับทุกคน นะครับ อันนี้เฮาก็รู้กันดีอยู่แล้วเนาะ การกระทำคือการทำงาน เรื่องที่สอง การกระทำ ของการใช้ชีวิต นอกเหนือจากการทำงานครับทุกคน มันสำคัญมากๆคือกันครับ เพราะส่วนมากคนเฮาบ่รู้ ทำไปตามกิเลสตัณหาของเจ้าของ ส่วนมากบ่รู้นะครับ กว่าจะมารู้ตัวกะ สายเกินไปแล้วนะครับอายุหลายแล้ว เฒ่าแล้ว ซอยเหลือเจ้าของบ่ได้แล้วต้องพึ่งพาอาศัยลูกแล้ว นะครับ อันนี้คือการกระทำ นะครับ อานนท์ ลุ่มน้ำโขงเนี่ยจะบอกว่า ตอนเฮาเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยครับทุกคน ร่างกายมันแข็งแรงอยู่ นะครับ ทำอะไรมันก็พอทำได้ แต่ว่า ถ้าร่างกาย เหี่ยวเฉาแล้ว ร่างกายเฒ่าแล้ว แก่แล้วนะครับ มันสิเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดยากครับทุกคนเฮ็ดยากเนาะ อานนท์ ลุ่มน้ำโขงจะยกตัวอย่าง การทำงานครับ ถ้าเฮาเป็นเด็กน้อยอยู่เนี่ยอายุ20กว่าๆเนี่ยไปสมัครงานไสเขาก็รับพี่น้อง เนาะ รับ เขารับแน่นอนแต่ว่าระยะเวลาการทำงานนั่นแหละเขาจะพิจารณา ว่าคุณทำงานเป็นอย่างไรรับผิดชอบไหม การกระทำ นะครับ คือกัน เพราะว่าเฮาทุกคนเนี่ยทุกคน ร่างกายทุกคน เหมือนกันหมด นะครับ แต่มันก็จะมียกเว้นคนที่เขาพิการเกิดมาไม่สมประกอบเกิดมาร่างกาย ไม่สมประกอบ นั่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งครับ แต่ว่าคนที่มันร่างกายสมประกอบอยู่ ไปมองคนอื่นเขาว่าเขาเป็นหยังคือมีคือรวยเป็นหยังเขาคือมีเงินมีทองทำไมเฮาบ่มี เฮาโชควาสนาบ่ดีบ่หรือจังไง นี่คือการหลงผิดครับทุกคน การหลงผิดของคนนะครับ มันบ่มีหรอกครับโชควาสนาเนี่ย มันขึ้นอยู่กับการกระทำอย่างเดียวครับ คุณทำอะไรคุณก็ได้อย่างนั้น นะครับคุณทำงานคุณก็ได้เงิน นะครับ คุณกินข้าว แล้วหากับข้าวที่ดี ที่มีวิตามินโปรตีน กินเข้าไปร่างกายคุณก็ แข็งแรง คุณไปกินอะไรที่มันทำให้ร่างกายคุณ ไม่แข็งแรงล่ะทุกคนหูครับ การกระทำทั้งนั้น บ่ต้องไปว่าคนอื่นบ่ต้องไปตีว่าดวงวาสนาบุญ ของแต่ละคน นะครับ บ่มีผู้ใดมีหยังมาตั้งแต่เกิดครับทุกคน บางคนไป พออายุหลายแล้ว เฮา ซ่อยเหลือเจ้าของบ่ได้แล้วเฮาก็สิไปเพิ่งลูกเพิ่งพี่น้องเพิ่ง คนรอบข้างมันเพิ่งบ่ได้เดะครับทุกคน เพราะว่าร่างกายเฮาเนี่ยเฮาจำเป็น ต้องดูแล ก่อนหมู่เลยครับก่อนหมู่เลย คือตัวเฮาเนี่ย เหมือนอันนั้นเหมือนอนุลุ่มน้ำโขงเนี่ยต้องทำงาน ดูแลตัวเจ้าของ หาเงินเข้ามาใส่ใจในชีวิตเจ้าของแล้วก็ครอบครัวเจ้าของ เฮาสิไปซอยคนอื่น มันก็ได้เป็นบางครั้งคราวแต่ว่ามันซอยเหลือหลายบ่ได้เพราะว่าเฮาก็มีครอบครัวเฮาก็มีตัวเฮา เฮาก็มีกิเลสตัณหาเฮาคือกัน มีหนี้สินมีอะไรที่จะต้องใช้คือกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถามว่าซอยได้บ่ซอยได้แต่ว่ามันบ่ทั้งเบิดครับ เพราะว่าเฮาก็บ่มี เนาะเพราะฉะนั้นการกระทำสำคัญที่สุดครับผม ตั้งแต่หนุ่มมาจนถึงผู้ใหญ่จากผู้ใหญ่มาถึงผู้เฒ่าจำเป็นต้องทำมา หาที่อยู่หาที่พึ่งพาอาศัยเฮาจิไปพึ่งพาใครบ่ได้ดอกครับพี่น้อง เพราะว่าเฮา ต้องเป็นหลักให้เจ้าของให้ได้เหมือนคำ สอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับอะไรก็สร้างบ่มีใครที่ฮักโตเจ้าของหลายกว่าโตเฮาเองเด้อครับทุกคนเด้อฝากคลิปนี้ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้ออนุโคงก็จะมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งต่อไปครับผมได้ฟังเนาะสวัสดีครับ